บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบหกเดือนธันวาคมในหัวข้อเรื่อง ชุมชนในพระคริสต์ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใกล้ครวนและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม กิจการบทที่สอง ข้อสามสิบแปดถึงสี่สิบเจ็ดนะครับ พระธรรมกิจการบทที่สอง ข้อสามสิบแปดถึงสี่สิบเจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ฝ่ายเปโตรจึงกล่าวแก่เขาว่า จงกลับใจและรับบัพติศมาในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์สิ้นทุกคน เพื่อพระเจ้า จะทรงยกความผิดบาปของท่านเสีย แล้วท่าน จะได้รับพระราชทานพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยว่าพระสัญญานั้นตกแก่ท่านทั้งหลายกับลูกหลานของท่านด้วย และแก่คนทั้งหลายที่อยู่ไกล คือทุกคนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเราทรงเรียกมาเฝ้าพระองค์ เปโตรจึงกล่าวอีกหลายคำเป็นพยานและได้เตือนสติเขาว่า จงเอาตัวรอดจากชาติพันธุ์ที่คดโกงนี้เถิด คนทั้งหลายที่รับคำของเปโตรก็รับบัพติศมา ในวันนั้นมีคนเข้าเป็นสาวกประมาณ สามพัน คน เขาทั้งหลายได้ขมักเขม้นฟังคำสอนของจำพวกอัครทูตและร่วมสามัคคีธรรม ทั้งขมักเขม้นในการหักขนมปังและการอธิษฐาน เขามีความเกรงกลัวด้วยกันทุกคน และพวกอัครทูตทำการอัศจรรย์ และหมายสำคัญหลายประการ บรรดาผู้ที่เชื่อถือนั้นก็อยู่พร้อมกันณที่แห่งเดียวและทรัพย์สิ่งของของเขาเหล่านั้นเขาเอามารวมกันเป็นของกลาง เขาจึงได้ขายที่ดินและทรัพย์สิ่งของมาแบ่งให้แก่คนทั้งปวงตามซึ่งทุกคนต้องการ เขาได้ร่วมใจกันไปในพระวิหารและหักขนมปังตามบ้านของเขา ร่วมรับประทานอาหารด้วยความชื่นชมยินดีและใจกว้างขวางทุกวันเรื่อยไป ทั้งได้สรรเสริญพระเจ้าและคนทั้งปวงก็ชอบใจ ฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดให้คนทั้งหลายซึ่งกำลังจะรอด มาเข้ากับพวกสาวกทุกวันทุกวัน คุณผู้ฟังครับในพระธรรมลูกาท่านลูกาได้เขียนพระธรรมเล่มนี้เพื่อจะบอกเล่าภารกิจของพระเยซู และสำหรับพระธรรมเล่มที่สองที่ท่านได้เขียนถัดมาก็คือพระธรรมกิจการของอัครทูต ซึ่งเป็นบันทึกงานและภารกิจที่เหล่าสาวกของพระคริสต์ได้นำข่าวประเสริฐมายังผู้คนในกรุงเยรูซาเล็มนะครับทั่วแคว้นยูเดียและสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก ท่านลูกายังได้บรรยายถึงกำเนิดของคริสตจักรในวันเพนเทคอสต์ ซึ่งในวันนั้นมีผู้คน สามพัน คนเพิ่มเข้ามาในผู้เชื่อกลุ่มแรกซึ่งนับได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน คุณผู้ฟังครับผลการตอบรับต่อคำเทศนาของเปโตรในพระวิหารทำให้จำนวนคนที่เชื่อเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ ห้าพัน คนเลยทีเดียวและถึงแม้จะมีความขัดแย้งภายในการต่อต้านที่รุนแรงและการข่มเหงอย่างต่อเนื่องก็ตามแต่คริสตจักรยังคงเติบโตต่อไปในขณะที่พระวจนะของพระเจ้าก็ยังแผ่เจริญมากขึ้นและมีชายหญิงเป็นอันมากที่เชื่อถือ ได้เข้ามาเป็นสาวกของพระเจ้ามากกว่าก่อน คุณผู้ฟังครับทางตอนใต้ของหมู่เกาะบาฮามาส มีผืนดินเล็กๆที่เรียกว่าเกาะเรกเกตในศตวรรษที่สิบเก้าเกาะแห่งนี้มีอุตสาหกรรมการผลิตเกลือที่คึกคักมากเลยทีเดียว แต่เนื่องจากอุตสาหกรรมดังกล่าวตกต่ำลงผู้คนจำนวนมากจึงอพยพไปยังเกาะที่อยู่ใกล้เคียง ในปี สองพันสิบหก นะครับขณะที่มีประชากรไม่ถึง แปดสิบ คนอาศัยอยู่แต่เกาะก็มีลักษณะเด่นของผู้เชื่อจากสามคณะนิกายนะครับกระนั้นผู้คนก็มารวมตัวกันในที่แห่งเดียวเพื่อนมัสการและสามัคคีธรรมกันในแต่ละสัปดาห์เนื่องจากมีผู้คนอาศัยเพียงไม่กี่คนความรู้สึกของความเป็นชุมชนจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อพวกเขา คุณผู้ฟังครับผู้คนในคริสตจักรยุคแรกรู้สึกถึงความจำเป็นและความต้องการอย่างยิ่งยวดในการมีชุมชนเช่นกัน พวกเขาตื่นเต้นกับความเชื่อใหม่ที่ก่อร่างขึ้น ซึ่งเกิดขึ้นได้โดยการสิ้นพระชนม์และการเป็นขึ้นของพระเยซู แต่ก็รู้ด้วยว่าในทางกายภาพพระองค์ไม่ได้อยู่กับพวกเขาอีกต่อไป พวกเขาจึงรู้ว่าจำเป็นจะต้องมีกันและกันพวกเขาอุทิศตัวฟังคำสอนของอัครทูตร่วมสามัคคีธรรมและรับศีลมหาสนิทนะครับพวกเขารวมตัวกันในบ้านเพื่อนมัสการและร่วมรับประทานอาหารตลอดจนดูแลความต้องการของผู้อื่นด้วย มีการบรรยายภาพของคริสตจักรเอาไว้ว่า คนทั้งปวงที่เชื่อนั้นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พวกเขาประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงสรรเสริญพระเจ้าอย่างขมักเขม้นและนำความต้องการของคริสตจักรทูลต่อพระองค์ด้วยการอธิษฐาน คุณผู้ฟังครับ ชุมชนมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเติบโตและให้ความช่วยเหลือแก่เรา อย่าพยายามที่จะดำเนินชีวิตเพียงลำพังนะครับ พระเจ้าจะพัฒนาความรู้สึกให้มีส่วนร่วมในชุมชน ขณะที่คุณแบ่งปันความทุกข์และความสุขของคุณกับผู้อื่น และเข้าใกล้พระองค์ร่วมกันนะครับ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณจะอุทิศตัวในการใช้เวลากับเพื่อนร่วมความเชื่ออย่างไรบ้าง และคุณจะทำได้ที่ไหนและเมื่อไหร่บ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ต้องการพระองค์และคนของพระองค์ เพื่อที่ข้าพระองค์จะดำเนินชีวิตที่ครบบริบูรณ์เพื่อพระองค์และถวายเกียรติแด่พระองค์ จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้า ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งแปด ห้าหนึ่งหกหก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับ หมดเวลาสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ กลับมาพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ
เราเอาใจของเรา มารวมกันเป็นพลัง เปลี่ยนแปลงให้โลกนี้ดูสวยงาม พระเยซูจะนำและจะทำให้เราเป็นหนึ่ง รักพระองค์จะผูกพันเรารวมกัน
จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึง ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกั น ในองค์พระเยซู
มีอะไรมากมาย ที่เรายังคงต้องทำให้เรา ได้พึ่งพาในพระองค์
เราจะรวมแรงกายด้วยดวงใจที่ล้อมเป็นหนึ่ง
ใจที่ล้อมเป็น
พระเยซูจะนำไปถึงจุดหมาย
จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึง ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น ไม่หวาดหวั่นเพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึง ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น ไม่หวาดหวั่นเพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึง ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู